วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของ Warrant กัน และภาพรวมเนื้อหาในวันนี้จะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด 3 part นะครับ part แรกเราจะมาดูกันว่า Warrant คืออะไร 2. Warrant ส่งผลกับหุ้นอย่างไรนะครับ และ 3 คือการประเมินมูลค่าของ Warrant นั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่มาของเนื้อหา Warrant นี้เกิดจากการที่ผมค้นหาหุ้นเหมือนเดิมครับตามปกติเลย และส่วนใหญ่ผมจะค้นหาหุ้นที่มักจะมีการปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะ และหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทราคาหุ้นปรับตัวลงมา 14%ปรากฏว่าผมไปหาข่าวมาแล้ว ปรากฏว่าบริษัทนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย XW ครับ หมายความว่าบริษัทมีการออก Warrant นั่นเองนะครับ หรือว่าแจก Warrant ฟรี เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า Warrant คืออะไร Warrant พูดได้ง่ายเลยมันคือสิทธิ์ในการซื้อหุ้นตามราคาจำนวนและระยะเวลาที่กำหนด สิทธิ์ตัวนี้ครับได้มีการกำหนดไปแล้วว่าเราจะใช้สิทธิ์นะครับในการซื้อหุ้นที่ราคาเท่าไหร่ ซื้อปริมาณเท่าไหร่ และมีระยะเวลาที่กำหนด ตรงนี้หมายความว่าเราไม่สามารถเลือกที่จะใช้สิทธิ์ในการแปลงเป็นหุ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะบริษัทได้มีการระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วในแง่ของราคาจำนวน และเวลาที่ใช้สิทธิ์ แต่ส่วนใหญ่แล้วบริษัทจะมีการกำหนดไว้ว่าจะให้สิทธิ์นะครับในการแปลง warrant เป็นตัวหุ้น อาจจะเป็นเดือนละครั้งหรือ 3 เดือนครั้ง หรืออาจจะเป็นปีละครั้งก็ได้นะนั่นหมายความว่า warrant มันคือสิทธิ์ นั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้มีฐานะเป็นเจ้าของ แต่ warrant จะเป็นเพียงแค่สิทธิ์ในการที่จะเป็นเจ้าของหุ้นนั่นเอง แล้วทีนี้เราจะหาประโยชน์จาก warrant ได้อย่างไร หลักๆ แล้วจะมีทั้งหมด 2 วิธีนะครับ วิธีแรกคือแน่นอนครับ เราจะทำการเก็งกำไรมัน เหมือนหุ้นปกติเลยครับ ซื้อขายเพื่อคาดหวังส่วนต่างของราคา 2 นะครับ เราคาดหวังที่จะใช้ประโยชน์ แปลงตัว warrant เป็นหุ้นจริงๆ ทีนี้เรา part ต่อมาครับ เราจะมาดูกันว่าแล้ว warrant มันมีผลกับหุ้นอย่างไร ปกติครับ การออก warrant ข้อแรกคือ ปริมาณหุ้นในอนาคตจะเพิ่มขึ้นครับ เพราะถ้าย้อนกลับไปนะครับ Warrant มันคือสิทธิ์ในการซื้อหุ้นใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีผู้ใช้สิทธิ์ในการซื้อหุ้น จะส่งผลทำให้ปริมาณหุ้นในอนาคตเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วคำถามต่อมาคือว่าทำไมบริษัทถึงไม่เลือกที่จะเพิ่มทุนไปเลย ซึ่งเหตุผลนี้นะครับเป็นเพราะว่าบริษัทยังไม่ต้องการที่จะให้ผลกระทบของการที่ปริมาณหุ้นเพิ่มขึ้น มันส่งผลกระทบในตอนนี้ครับ นั่นหมายความว่าปกติแล้วนะครับ เวลาที่ปริมาณหุ้นเพิ่มขึ้น มันจะส่งผลกันเป็นทอดๆครับ แล้วเอฟเฟกนี้เป็นเอฟเฟกที่บริษัทนั้นยังไม่ต้องการให้มันเกิดในตอนนี้นะครับ เอฟเฟกคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ปริมาณหุ้นในอนาคตเพิ่มขึ้น กรณีที่มีคนมาใช้สิทธิ์นะครับ มันจะทำให้ EPS ลดลงครับ EPS ตรงนี้มันคือการเอากำไรสุทธิมาหารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมด นั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่จำนวนหุ้นทั้งหมด นะครับหรือว่าก้อนตัวหารนี้มันใหญ่ขึ้น มันจะส่งผลทำให้ EPS นั้นลดลงครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ EPS ลดลง มันจะส่งผลต่อ PE ครับ มันจะทำให้ PE สูงขึ้น ถ้าเราดูจากสูตรนะครับ เราจะพบว่า PE นั้นจะเท่ากับราคาหุ้นหารด้วย EPS ครับ เมื่อตัว EPS ลดลง เห็นไหมครับ ก้อนตัวหารลดลง มันก็จะทำให้ PE นั้นสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ ถ้าราคาหุ้นเท่าเดิมนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลทำให้เมื่อ PE สูงขึ้น หุ้นอาจจะดูแพงขึ้นได้ครับ เพราะ PE มันสูงขึ้น ถ้าสมมุติให้ปัจจัยพื้นฐานทุกอย่างคงที่และราคาหุ้นคงที่ มันจะทำให้หุ้นดูแพงขึ้น และนั่นหมายถึงหุ้นไม่น่าดึงดูดที่จะซื้อ หรืออาจจะมองเป็นในกรณีที่อาจจะขายเนื่องจากราคาหุ้นที่ดูแพงจนเกินไปได้นะครับ แต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ส่งผลเชิงลบเสมอไปนะครับ เพราะถ้าเราดูดีๆครับ สมมติเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ต่อให้จำนวนหุ้นเพิ่มขึ้น แต่ว่าบริษัทสามารถสร้างกำไรสุทธิให้เติบโตขึ้นได้ ตัว EPS นี้ก็อาจจะไม่ลดลงก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แรกนะครับในกรณีที่บริษัทเริ่มมีการออก warrant นั่นหมายความว่าข้อ1ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทมีการออก warrant ในระหว่างนั้นครับ เราต้องคอยจับตาดูครับว่าจะมีคนใช้สิทธิ์นะครับแนวโน้มของการใช้สิทธิ์เป็นอย่างไร เดี๋ยวแนวโน้มการใช้สิทธิ์เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ part ประเมินมูลค่านะครับ ต่อมาครับเป็นเอฟเฟกต์ข้อที่2ครับสำหรับ warrant ซึ่งข้อนี้จะเป็นในเชิงบวกนะครับก็คือการที่บริษัทออก warrant เพิ่ม นั่นหมายถึงโอกาสที่โครงสร้างเงินทุนของบริษัทจะเปลี่ยนแปลง ตรงนี้หมายถึง DE นะครับ DE ตรงนี้ย่อมาจาก Debt หารด้วย Equity ครับหมายความว่าสัดส่วนหนี้สินต่อทุนนั่นเอง จริงๆเอฟเฟกต์นี้ก็จะเหมือนกับการเพิ่มทุนเลยนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าการเพิ่มทุนก็เป็นการปรับสัดส่วนโครงสร้างเงินลงทุนได้เหมือนกันนะครับ เป็นการที่จะทำให้โครงสร้างของบริษัทนั้นดูปลอดภัยมากขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้วอย่าลืมนะครับว่าไอ้ก้อนตัวหนี้นี้อาจจะไม่ได้ลดลงก็ได้ เพียงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว E นะครับหรือว่าตัวส่วนของเจ้าของมันเพิ่มขึ้น มันจะทำให้ ratio ภาพรวมตรงนี้ดูลดลง แต่ในความเป็นจริงแล้วความเสี่ยงของกิจการนั้นอาจจะไม่ได้ลดลงเลยก็ได้ อันนี้เป็นเพียงทางทฤษฎี ต่อมาจะเป็น part ที่3นะครับ part นี้จะเป็นในเรื่องของมูลค่าของ warrant ครับ ซึ่งการที่เราจะศึกษามูลค่าของ warrant เหตุผลหลักๆของเรานั้นอาจจะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อก็คือ 1 เราต้องการรู้มูลค่าเพื่อที่จะซื้อขายเก็งกำไร และ 2 คือเราซื้อขายเพื่ออยากจะใช้สิทธิ์ในการแปลง warrant เป็นหุ้นจริง ผมคิดว่าเหตุผลหลักๆจะมี 2 ข้อนี้นะครับ ซึ่ง 2 ข้อนี้ต่างกันตรงที่ว่าการเก็งกำไรนั้นเราจะโฟกัสแค่ ราคาของ warrant ครับ ส่วนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากจะใช้สิทธิ์นะครับซื้อ warrant เพื่อหวังที่จะแปลงเป็นหุ้นจริงเนี่ย เราก็จะโฟกัสที่หุ้นจริงเป็นหลักนะครับ ผมขอแบ่งอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูประเด็นแรกกันก่อนก็คือเรื่องของการ คาดหวังการเก็งกำไร warrant นะครับพูดได้ง่ายคือมันจะวิ่งเหมือนหุ้นจริงทุกประการ ยกเว้น เมื่อ warrant ใกล้หมดอายุครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ warrant จะมีอายุตั้งแต่ 1 ปีไปจนถึง 5 ปี นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับ ยิ่ง warrant ใกล้หมดอายุ โดยส่วนใหญ่มูลค่าของมันจะค่อยๆลดลงครับ หรือพูดได้ง่ายก็คือตัว warrant นะครับ มันจะมีมูลค่าอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือเรื่องของมูลค่าในตัว warrant กับมูลค่าตามเวลา มูลค่าตามเวลาตรงนี้ยิ่งมันใกล้หมดอายุ ราคาจะยิ่งลดลง ถ้าเราคาดหวังการเก็งกำไรครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่ามันใกล้หมดอายุหรือยัง วิธีการดูรายละเอียด detail ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดูใน part ต่อไป ดังนั้นครับสิ่งที่เราจะต้องดูสำหรับการที่คาดหวังการเก็งกำไรนะครับ ก็คือเรื่องของ 1 นะครับ เราจะเรียกกันว่าอัตราทดหรือว่า gearing 2 ครับคือ intrinsic value หรือว่ามูลค่าของ warrant และ 3 ก็คือเรื่องของ premium และ discount หรือว่าความถูกแพงของ warrant เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับว่า 3 ข้อนี้ สำคัญต่อการพยายามที่จะเก็งกำไรอย่างไร เรามาดูข้อแรกกันก่อนครับ ก็คือเรื่องของอัตราทด มันเป็นการดูเรื่องของความแรงของ warrant เมื่อเทียบกับหุ้นจริงครับ ซึ่งสูตรมันมีอยู่นะครับ ก็คือ อัตราทดนะครับ หรือว่า gearing จะเท่ากับราคาหุ้นหารด้วยราคา warrant ถามว่าทุกคนต้องคำนวณไหมคำตอบคือไม่นะครับ อันนี้จะเป็นแอปของ eFinance นะครับ ซึ่งแอปนี้เราจะสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นสมาชิกของโบรกเกอร์ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วโบรกเกอร์ผมไม่แน่ใจว่าโบรกอื่นๆนั้นมี eFinance หรือไม่นะครับ ซึ่งหน้านี้จริงๆแล้วถ้าเราอยากจะดูนะครับ มันมีบอกทุกอย่างที่เราอยากรู้หมดแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันมีเยอะมากเลย เราควรดูอย่างไรดีนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงลึกทุกตัว ผมจะดูเฉพาะอันที่ผมคิดว่าเป็นตัวที่เข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนจนเกินไป หรือถ้าใครอยากดูลึกนะครับ มันจะมีลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ตัวของข้อมูลการดูเว็บ eFinance ไว้ในใต้คลิปนะครับ ซึ่งหน้านี้ถ้าผมจะพูดถึงสูตรการประเมินมูลค่าเนี่ย มันก็จะมีบอกหมดเลยครับ แต่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ซึ่งตรงนี้บางตัวนะครับ เราสามารถแทนค่าได้เลย แต่บางตัวอาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนสักเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมขอพูดในภาพที่เข้าใจง่ายแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ gearing กันต่อนะครับ สมมติถ้าเราไม่มี eFinance ล่ะ เราจะทำอย่างไรนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราเพียงแค่ เอาราคาหุ้นที่เราเห็นในตลาดครับ เอามาหารด้วยราคา warrant เท่านั้นเอง แต่ถ้าเรามี eFinance นะครับ มันจะอยู่ในข้อนี้ครับคำว่า gearing ratio เห็นไหมครับว่า 2 2 ตรงนี้มีความหมายว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ราคาหุ้นจริง มีการเปลี่ยนแปลง 1% warrant จะมีการเปลี่ยนแปลง 2% ครับ อันนี้ความหมายของคำว่า gearing นะครับ ถ้าถัดมาครับของบริษัทนี้นะครับจะเป็นตัว warrant 8 ตรงนี้ถ้าเรามาดู gearing มันเขียนว่า 65 ตรงนี้หมายความว่า ถ้าหุ้นจริงมีการเปลี่ยนแปลง 1% warrant จะมีการเปลี่ยนแปลง 65% ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ทุกคนต้องลองสังเกตก่อนที่จะเข้าซื้อขายจริงนะครับ เพราะว่า มันจะไม่ตรงตามนี้เสมอไป เพราะเนื่องจากมีทั้งเรื่องของ demand supply แล้วก็เรื่องของ market maker ด้วย ตรงนี้เป็นเพียงแค่guideline ครับ ซึ่งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนจากทฤษฎีได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่ชอบเห็นความผันผวนของ warrant สูงๆนะครับ ก็อาจจะพิจารณาเก็งกำไรตัวที่มีอัตราทดหรือว่า gearing ที่ต่ำ ยิ่งต่ำนั้นหมายความว่ายิ่งมีการเปลี่ยนแปลงของเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกับหุ้นจริงนั่นเองนะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่าอัตราทดหรือว่า gearing นะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ intrinsic value กันบ้าง หรือว่ามูลค่าของตัว warrant กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันก่อน ซึ่งสูตรตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพจริงๆกันนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราย้ายเป็นที่ Excel กันนะครับ อันนี้ผมดึงตัวอย่างมาแล้ว เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่ง ซึ่งตัวนี้นะครับผมได้ก๊อปมาจากตัวของตัว warrant 1ตัวนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมูลค่าที่แท้จริงกันก่อนนะครับ มูลค่าของ warrant มันคือการเอาราคาหุ้นครับ ราคาหุ้นจริง ลบกับราคาใช้สิทธิ์หรือว่า exercise price ตรงนี้ดูจากไหนครับ ราคาใช้สิทธิ์หรือ exercise price นะครับ เราดูได้จากตรงนี้ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นเขียนอยู่ว่า exercise price อย่างเช่นบริษัท warrant 1 ตัวนี้จะเป็น 0.95 นะครับ เราก็จะใส่ไปที่ 0.95 แต่ต่อมาครับคำถามคือถ้าเราไม่มีโปรแกรม e-finance ล่ะ เราทำยังไงดีนะครับ เราเข้ามา Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าข้อมูล warrant นะครับ หรือว่า warrant ข้อมูลก็ได้ แล้วเราเลื่อนหาคำว่า quote warrant ครับ คลิกเข้าไปครับ ทีนี้เราก็จะเข้ามาแล้วครับ เรียกเกี่ยวกับรายละเอียดของ warrant นะครับ เรากดค้นหาได้เลยครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดู ในหน้านี้ก็จะมีบอกอยู่ครับว่าราคาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ รวมไปถึงวันหมดอายุด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะมีจุดหนึ่งที่ขาดไปนะครับ ก็คือเรื่องของช่วงเวลาในการใช้สิทธิ์ครับ เพราะอย่างบริษัทนี้ไม่ได้มีเปิดใช้สิทธิ์แค่ครั้งสุดท้ายครั้งเดียวนะครับ แต่ระหว่างทางบริษัทจะมีการเปิดให้ผู้ถือ warrant เนี่ยใช้สิทธิ์ด้วย ซึ่งอันนี้เราต้องติดตามข่าวเองนะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากข่าวครับ เราก็เลื่อนลงมาดูนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องติดตามดูนะครับผม หลักๆตัวแปรจะมีแค่นี้ครับ จะมีราคาหุ้น ราคาใช้สิทธิ์ แล้วก็ราคา warrant ตัวแปรที่เราใช้จะมีเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถประเมินมูลค่า warrant ได้แล้ว ทีนี้กลับมาที่สูตรครับ สูตรตรงนี้คือเราเอาราคาหุ้นลบกับราคาใช้สิทธิ์ แล้วก็หารด้วยตรงนี้ครับ ตรงนี้มันจะเขียนว่าอัตราการใช้สิทธิ์ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะเป็นการใช้สิทธิ์ 1 ต่อ 1 หมายความว่า warrant 1 warrant จะแลกได้ 1 หุ้น แต่ว่าอัตราการใช้สิทธิ์ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไปครับ เราสามารถตรวจได้ที่นี่ครับ conversion ratio ตรงนี้นะ ในนี้เขียนว่า 1 ต่อ x หมายความว่า 1 warrant จะแลกได้กี่หุ้น ซึ่งในที่นี้ก็คือ 1 ต่อ 1 นะครับ หมายความว่า 1 warrant จะแลกได้ 1 หุ้น อย่างถ้าเป็นบริษัทนี้ 1 warrant จะแลกได้ 1.036 หุ้น หรือพูดง่ายๆคือเราจะติดเป็นเศษหุ้นมา ถ้าเราไม่มี e-finance นะครับ เราสามารถดูได้ที่เว็บไซต์เหมือนเดิมครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มันจะมีเขียนบอกว่า อัตราการใช้สิทธิ์เราได้ตัวแปรครบแล้วนะครับ ก็คือมี 3 ตัวแปรนี้ แล้วก็อัตราการใช้สิทธิ์ ซึ่งเราก็สามารถเข้าสูตรนี้ได้เลยครับ คือราคาหุ้นลบราคาใช้สิทธิ์ หารด้วยอัตราการใช้สิทธิ์ครับ ตรงนี้ผมทำไว้ให้ดูแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นเท่านี้ครับ มูลค่าที่แท้จริงของ Warrant ทีนี้ไอตัวคำว่ามูลค่านี้มันบอกอะไรกับเรา มูลค่าของ Warrant คือ 0.81 แต่ Warrant Price นะครับ หรือว่าราคา Warrant ปัจจุบันคือ 0.85 0.81 ตรงนี้บอกเราว่า มูลค่าที่ยุติธรรมสำหรับ Warrant ใบนี้ มูลค่าของมันควรจะเป็นราคาที่ 0.81 แต่ปัจจุบันราคา Warrant อยู่ที่ 0.85 ทีนี้คำถามคือเฮ้ยถ้าราคา Warrant ลดลงมาต่ำกว่า 0.81 นั่นหมายความว่า Warrant ต่ำกว่ามูลค่าควรเข้าซื้อหรือไม่ คำตอบคืออาจจะไม่เสมอไป Warrant นั้นมันจะมีเรื่องของมูลค่าตามเวลาด้วย ซึ่ง time value ของ Warrant ตรงนี้มันอาจจะไม่มีให้เราเห็นนะครับว่ามันเป็นเท่าไหร่ เราก็เลยยังไม่สามารถตอบได้ครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา Warrant ลดลงมาต่ำกว่า 0.81 ตามมูลค่ามาแล้ว เราควรเข้าซื้อหรือไม่ แต่ความหมายในอีกแง่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เราอาจจะเรียกได้ว่า Warrant ใบนี้มีพรีเมียมอยู่ที่ 0.04 ครับ หรือว่าส่วนต่างของ 2 ก้อนนี้นะก็คือผมจะเอาราคา Warrant ลบกับมูลค่ายุติธรรม ส่วนต่างของราคามันจะอยู่ที่ 0.04 หมายความว่าผู้เล่นในตลาดยอมจ่ายแพงกว่ามูลค่าที่แท้จริง 0.04 นะครับ สิ่งนี้จะเรียกว่าเป็นพรีเมียม เดี๋ยวเรามาดูต่อในหัวข้อถัดไปนะ ก่อนที่เราจะจบหัวข้อของ intrinsic value นะครับ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งเป็นของบริษัทอีกบริษัทหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของ Warrant 8 ตัวนี้ผมดึงข้อมูลตามนี้มาเลยนะครับ แล้วก็เอามาให้เราดูง่ายขึ้นตามนี้ครับ ทีนี้เราลองคำนวณสูตรเหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอัตราการใช้สิทธิ์ อันนี้จะเป็นอัตราการใช้สิทธิ์ที่เป็น 1.036 นะครับ ตรงนี้ intrinsic value ติดลบหมายความว่าอย่างไรครับ มันบอกเราว่า warrant ใบนี้ครับ ไม่มีมูลค่านะครับ เพราะปกติแล้วมูลค่าของ warrant จะไม่ติดลบ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราถือ warrant ไปเรื่อยๆ วันหนึ่งมันจะหมดอายุครับ และเมื่อมันหมดอายุ เท่ากับว่า warrant ที่เราถือนั้นมูลค่ามันจะเป็นศูนย์นะครับ นั่นหมายถึงสมมุติถ้าคุณถือ warrant ไว้ 100 บาท 100 นั้นก็จะเป็นศูนย์ มันจะไม่ติดลบไปเป็นติดลบ 200 หรือติดลบ 300 นะครับ อันนี้คือความหมายของคำว่า intrinsic value ที่ติดลบนะครับ สรุปแล้วความหมายก็คือมันจะไม่มีติดลบ แต่มูลค่ามันจะเป็นศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูdetail กัน เราจะเห็นไหมครับว่าตัวนี้ครับ ราคาใช้สิทธิ์มันแพงกว่าราคาหุ้นในตลาดปัจจุบันครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณซื้อ warrant ตรงนี้แล้วแปลงเป็นหุ้นจริง คุณต้องใช้เงินทั้งหมด 14.4 บาทครับ เพื่อแปลงเป็นหุ้นจริง ๆ แต่ในขณะที่ราคาในตลาดตอนนี้อยู่ที่ 1.3 มันถูกกว่าการใช้สิทธิ์ครับ อันนี้เป็นที่มาที่ทำให้ warrant ตัวนี้ไม่มีมูลค่านะครับ เพราะหากคุณซื้อ warrant แล้วแปลงสิทธิ์มาเนี่ย มันแพงกว่าราคาในตลาดปัจจุบันครับ มันเลยทำให้ intrinsic value ติดลบ หรือไม่มีมูลค่านั่นเอง เพราะไม่มีใครอยากใช้สิทธิ์ครับ ด้วยความที่ราคามันแพงกว่าราคาในตลาด อันนี้คือเหตุผลนะครับของมูลค่าที่ติดลบ ถ้าเทียบกับอันบนที่ไม่ติดลบ เป็นเพราะราคาใช้สิทธิ์มันยังสูงกว่าราคาในตลาด สิ่งนี้เลยทำให้ warrant ตัวนี้ยังมีมูลค่าเหลืออยู่บ้าง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของปัจจัยสุดท้ายสำหรับใครที่ต้องการคาดหวังที่จะเก็งกำไรกันนะครับ ก็คือเรื่องของ Premium และ Discount หรือความถูกแพงของ Warrant ข้อนี้นะครับก็จะกลับไปที่ Excel แล้วก็ผมน่าจะอธิบายไว้แล้วส่วนหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูให้เห็นภาพนะครับ ผมจะลองแทนค่าให้เห็นว่าแบบไหนที่เรียกได้ว่าเป็น warrant ที่ถูกหรือว่าเป็น Discount และแบบไหนที่เป็น warrant ที่แพงหรือว่าเรียกว่า Premium นะครับ ซึ่งวิธีการที่ผมใช้ดูนะครับก็คือสูตรนี้เราจะเอา warrant ราคา warrant เข้ามาเกี่ยวด้วย แต่ว่าในเรื่องของ intrinsic value เราจะไม่ได้เอา warrant เข้ามาเกี่ยวเห็นไหมครับ แต่ในการหา discount premium ตรงนี้เราจะเอาราคา warrant เข้ามาเกี่ยวด้วย อันนี้คือสูตรนะครับ ตัวเลขตรงนี้หมายความว่ายังไงครับ เราจะเห็นไหมครับว่า 2 บริษัทนี้ warrant 1มีมูลค่า warrant อีกตัวหนึ่งไม่มีมูลค่า สิ่งที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคือเปอร์เซ็นต์ครับ ตรงนี้แหละครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะเรียกว่าเป็น discount หรือ premium ซึ่งตัวเลขนี้ยิ่งมาก หมายความว่า warrant นั้นยิ่งมีค่าแพง แพงที่นี่หมายความว่าแพงเกินมูลค่าที่ควรจะเป็น หรือสรุปไว้ง่ายนะครับ2 warrant ตัวนี้เป็น warrant ที่มีราคาแพงกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นอยู่ เหตุผลง่ายๆเลยครับ ก็คือถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะครับ เราจะพบว่าต้นทุนในการซื้อ warrant มาเพื่อใช้สิทธิ์ ต้นทุนเราคือ 2 ก้อนนี้รวมกันครับ ก็คือจะเป็น 1.8 ในขณะที่ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1.76 เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้ว ต้นทุนในการซื้อ warrant มาเพื่อแปลงสิทธิ์ ต้นทุนเรายังสูงกว่าราคาในปัจจุบันอยู่ สิ่งนี้หมายความว่าต้นทุนเราแพงกว่าราคาในตลาดครับ เราจึงเรียกว่าเป็นพรีเมียม ทีนี้นะครับผมจะลองสมมุติเปลี่ยนค่าแทนค่าให้มันเป็น discount ดูนะให้ทุกคนเห็นภาพว่า warrant ที่เป็น discount เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาสมมุติกันนะครับว่าให้เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ราคา warrant ลดลงมาดูนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร จาก 0.85 นะครับ ราคา warrant ลงมาเหลือ 0.5 เห็นไหมครับว่าเราจะเห็นว่าตรงนี้จะเปลี่ยนไปครับ จากบวกที่เป็นพรีเมียมจะกลายเป็นลบ ลบตรงนี้หมายความว่า discount นะครับ discount ตรงนี้หมายความว่าหากเราซื้อ warrant ตัวนี้แล้วใช้สิทธิ์มัน ต้นทุนรวมจะถูกกว่าราคาในตลาดครับ ต้นทุนรวมของเราจะเท่ากับ 1.45 ในขณะที่ราคาตลาด 1.76 สรุปนะครับคำว่า discount หมายความว่าหากเราซื้อ warrant ตรงนี้แล้วใช้สิทธิ์มัน ต้นทุนของเรา จะถูกกว่าราคาตลาดในปัจจุบัน ตรงนี้จึงเป็นลบ เป็นลบตรงนี้จึงเรียกว่าเป็น warrant ที่มี discount หรือว่ามีส่วนลดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวต่อไปครับ ก็คือตัวของราคาหุ้น สมมติราคาหุ้นอยู่ดีๆปรับตัวเพิ่มขึ้นไป 2 บาท เห็นไหมครับว่าถ้าราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้น warrant ตัวนี้ถ้ายังขายที่ราคาเท่าเดิมนะครับ warrant ตัวนี้จะเป็น discount ทันทีครับ เพราะเนื่องจากว่าต้นทุนรวมของเรารวมกันแล้วจะอยู่ที่ 1.8 สรุปว่าต้นทุนของเราถูกกว่าการซื้อที่ราคาตลาดครับ warrant ตรงนี้ จึงเป็น warrant ที่มี discount นั่นเอง แต่อย่างที่บอกนะครับว่า warrant ส่วนใหญ่แล้วจะวิ่งในทิศทางเดียวกับราคาหุ้น เพราะเหตุผลนี้แหละครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาปรับตัวขึ้น ส่วนใหญ่แล้ว warrant จะปรับตัวขึ้นตามครับ อันนี้ทุกคนก็อาจจะลองแทนค่าดูนะครับ อันนี้เป็นเพียงคอนเซปต์คร่าวๆให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่าทำไม warrant ถึงวิ่งเหมือนหุ้นจริง เพราะเนื่องจากมันมีเรื่องของ premium discount ตรงนี้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของการดูความถูกแพงของ warrant นะครับว่าเฮ้ย warrant ตัวไหนที่เราควรจะเก็งกำไรตัวไหนที่อันตราย ซึ่งสรุปแล้วถ้าเป็น warrant 2ตัวนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า warrant ตัวนี้ไม่ได้มีพรีเมียมมากจนเกินไป ถ้าเป็นของบริษัทที่ 2 นี้เราจะเห็นได้ว่าตัว warrant นั้น มีมูลค่าของมันแพงเกินหุ้นในตลาดไปเยอะมากๆแล้ว จึงทำให้ warrant ตัวนี้เป็น warrant ที่ไม่มีมูลค่า เพราะฉะนั้นการที่เราจะเก็งกำไรใน warrant ที่ไม่มีมูลค่าตรงนี้ ก็จะเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากกว่าการที่เราจะเก็งกำไรใน warrant ที่พอจะมีโอกาสที่จะมีมูลค่าอยู่ ส่วนสำหรับใครที่ต้องการที่จะวางแผนว่าอยากจะซื้อ warrant เพื่อที่จะใช้สิทธิ์แปลงเป็นหุ้นจริงนะสิ่งที่เราดูนะครับอาจจะเรียบง่ายกว่านั้นครับ ก็คือเป็นการดู in the money ครับ in the money คือกรณีที่ราคาใช้สิทธิ์ ถูกกว่าราคาในตลาดผมเชื่อว่าประเด็นนี้น่าจะพูดไปใน ข้อเมื่อกี้เกือบหมดแล้วนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ ราคา warrant บวกราคาใช้สิทธิ์ แล้วมันน้อยกว่าราคาตลาด เช่นสมมุติว่าราคา warrant อยู่ที่ 2 บาท ราคาใช้สิทธิ์อยู่ที่ 10 บาท ต้นทุนของเราคือ 12 บาทใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ ต้นทุนในการซื้อ warrant แล้วก็ใช้สิทธิ์เนี่ยมันถูกกว่าราคาในตลาดครับ สิ่งนี้จะมีคำศัพท์เรียกว่า in the money แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่า in the money นี้ สมมติถ้าเราประเมินแล้ววันนี้เราเจอสิ่งที่เราต้องดูต่อนะครับว่าระยะเวลาที่เราจะใช้สิทธิ์ คือเมื่อไหร่ บริษัทนี้นะครับจะใช้สิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อถึงปี 2026 แต่ว่าตอนนี้เป็นปี 2024 หมายความว่า ระยะเวลาอีก 2 ปี เราแน่ใจได้หรือไม่ว่า โครงสร้างราคาของ warrant กับราคาตลาดจะรักษาระดับนี้ไปได้จนถึงปี 2026 หรือไม่ พูดได้ง่ายว่าสิ่งนี้ต้องใช้การประเมินถึง 2 ส่วนนะครับ ก็คือการประเมินราคาตลาดครับว่าอนาคตแนวโน้มราคาตลาดของบริษัทนี้จะเป็นอย่างไร รวมไปถึงความผันผวนของราคา warrant ด้วย อาจจะเป็นในเรื่องของอัตราทด จะเป็นในเรื่องของ discount premium ซึ่งสรุปง่ายๆนะครับว่าสำหรับใครที่อยากจะซื้อเพื่อใช้สิทธิ์ในการแปลงเป็นหุ้นจริง แล้วเวลาที่เราต้องใช้สิทธิ์ยังอยู่อีกไกลนะครับ อาจจะเป็น 1 ปีขึ้นไปหรืออีก 3-4 เดือน เราต้องประเมิน 2 ส่วนก็คือเป็นเราประเมินเรื่องของราคา warrant อาจจะเป็นในเรื่องของ gearing premium discount รวมไปถึงราคาตลาดด้วยครับว่าในอีก 3 เดือนข้างหน้า 1 ปีข้างหน้า มีปัจจัยอะไรบ้างที่จะมากระทบหรือส่งผลกับราคาหุ้นของเรา วันนี้นะครับภาพรวมเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ก็ถ้ายังไง วันนี้ผิดพลาดยังไงนะครับ ก็สามารถเสริมหรือว่าแนะนำกันมาได้นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามฟังกันมานะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ